เป็นแม่บ้านเป็นแม่ค้าย่าง ห้าสิบสาม และมีปัญหาวัยทองแบบวิกฤตเลยนะคะ มีภาวะเจ็บแสบ มีภาวะช่องคลอดแห้งป้าดวงเป็นคนที่นำเสนอเจลหล่อลื่นให้คุณสามีได้รู้จัก และนำการใช้เจลหล่อลื่นให้กับคู่ชีวิตของเขา
พอย่างเข้ามา สี่สิบเก้า ห้าสิบ เมนมากระปิดกระปอย นอนไม่หลับ เหงื่อออก แสบคัน อันนี้ทรมานมากนะคะ ใครไม่เจอกับตัวเองเนี่ยไม่รู้ สามีพี่เป็นเบาหวาน พี่มีกิจกรรม แล้วทีนี้เกิดการติดเชื้อ สามีกับพี่ดวงก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันหรอก ต่างฝ่ายต่างหาเงินนะคะ
ตลอดทั้ง สามสิบ ปีนี้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ พี่ยึดหลักอยู่ข้อหนึ่งว่าถ้าเรารักใครเนี่ยเราก็จะบอกเขาไปเลย ฉันชอบแกนะ ฉันภูมิใจนะฉันดีใจนะที่มีแกอยู่ข้างๆ
ค่ะ
พี่รู้สึกว่าพอพี่ได้บอกออกไปแล้วพี่มีความสุข พี่บอกกับเขาว่า ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแกหายไป ฉันก็จะได้ไม่รู้สึกแย่ พี่ยังไม่ได้บอก จนลูกสาวบอกว่าคุยกันพ่อปันผู้บ่าวผู้สาวทำน้อย แม่อะไรมันจะเว่นเวอร์ขนาดนั้น ตั้งแต่แต่งงานแต่งงานตอนอายุ ยี่สิบ แล้วมาถึงตอนอายุ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ก็ยังไม่มีอะไรนะคะ ก็ปกติดี เรื่องกิจกรรมก็รู้สึกว่าสมบูรณ์แบบดี
อืม
นะคะ ไม่มีอะไรที่ต้องให้ต้องกังวล แต่พอย่างเข้ามา สี่สิบเก้า ห้าสิบ เริ่มมีอาการเมนมากระปิดกระปอย เป็นเป็นหายหาย สองเดือน สามเดือนหายไป แล้วก็จะมาเป็นอีก แล้วก่อนที่จะเป็นเมนเนี่ย ก็จะมีอาการ หนึ่ง แสบคัน อันนี้ทรมานมากนะคะ ใครไม่เจอกับตัวเองเนี่ยไม่รู้
อืม
แล้วก็อาการคันใต้ผิวหนัง
อืม
คัน คันตรงข้อเท้า ตรงเนื้ออ่อนๆอ่ะ
อืม ค่ะ
เกาจนตกสะเก็ดก็ไม่หายนะคะ
อืม
แล้วอาการจะหนักหน่วงท้อง นอกจากตัวนี้แล้วก็จะมีนอนไม่หลับเหงื่อออก ตัดสินใจไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลปรึกษาหมอ หมอให้ยาปรับฮอร์โมนมาประมาณ สิบวันนะคะ กินแล้วก็ ก็ ก็ยังไม่ใช่ พี่ก็เริ่มหาเขี่ยในโทรศัพท์นะ ดูผลิตภัณฑ์ตัวไหนมันใช่ พี่เจอคุณบีแล้วนะ แต่ว่าพี่ยังไม่ตัดสินใจ เพราะว่ามันยังไม่เกิดเหตุ สาเหตุที่พี่ตัดสินใจ เพราะว่าพี่มีกิจกรรมแล้วทีนี้เกิดการติดเชื้อ สามีพี่เป็นเบาหวาน
อืม
เราไม่รู้ด้วยว่าการที่สามีเป็นเบาหวานมันจะมีผลเกี่ยวกับการติดเชื้ออักเสบอะไรพวกเนี้ย ก็มาเจอคุณบีพูด พูดอะไรไม่รู้ เชื้อตัวเนี้ยอยู่ในเนี้ยมันดีแบบนี้ ฉันอยากลอง ฉันชอบ ทำไมคนนี้พูดมันใช่อ่ะ มันใช่สำหรับเรา ทักไปหาแอดมิน แอดมินบอกว่าพี่ไปรักษาก่อนให้หายก่อนดีไหมคะ ค่อยมาซื้ออะไรประมาณนี้แหละ พี่ก็เลยโอเคไปหาหมอ ก็หายในระดับหนึ่ง พอหายแล้วพี่เลยตัดสินใจควักเงิน สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า บาท พี่สั่งสบู่ เจล แล้วก็โปรไบโอติก แล้วก็มากิน สามวันแรกสิ่งที่เห็นผลชัดเจนก็คือการขับถ่ายไม่ได้ต้องการตรงนี้
ใกล้ได้ของแถมก่อน
สิ่งที่เกิดขึ้นมากที่สุดก็คือ พี่เป็นกรดไหลย้อน ลดอาหารก่อนแล้วยังไม่ดีขึ้น แต่พี่กินโปรไบโอติกสองอาทิตย์ผ่านไป รู้สึกว่านอนได้ เวลากินเข้าไปเนี่ยประมาณห้านาทีสิบนาทีนะเราจะรู้สึกว่าเราตดแล้วโล่ง พี่ไม่ได้ต้องการรักษาตรงนี้นะพี่ต้องการรักษาวัยทอง
อืม แต่ได้ของแถมก่อนหมดเลย <chuckles>
ใช่ แล้วสบู่เนี่ยพี่ก็เริ่มใช้เลยทั้งใช้ทั้งฟอก ฟอกไปเต็มที่ก็ไม่มีอะไร แต่มันรู้สึกได้ว่ากระชับ แล้วทีนี้พี่ก็จะใช้นอกจากกินแล้วน่ะ มีสบู่ มีโปรไบโอติก แล้วก็มีเจล เจลไม่ได้ไม่ได้ใช้เฉพาะตอนที่มีกิจกรรม วันไหนถ้ารู้สึกว่ามันแห้ง คือทาเราเราเรารู้สึกสบาย สเปรย์พี่ก็ใช้ ช่วงใช้ระหว่างวันก็พ่นเลย ปกติน่ะ เรานั่งอยู่เงี้ย มันมันเรารู้สึกได้เนาะ
อา ตีตีขึ้นมา
ค่ะ ก็ก็ดีขึ้นมา
อืม
คู่ของพี่จะเป็นพี่เปิดอกคุยซะมากกว่า เอาคลิปให้ดู ฉันว่าแบบเนี้ยมันใช่ ลองก็ไม่เสียหาย ยังไงยังไงวันหนึ่งน่ะ เราก็ยังอยากที่จะมีสุขภาพดี ไม่อยากเหี่ยว ไม่อยากแก่ หรือแก่ก็ต้องแก่ให้สมกับวัย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องซื้อมากิน เงินเราหาเพื่ออะไร เพื่อครอบครัว เพื่อตัวเอง ความสุขเราก็ต้องมี สุขภาพดีเราก็ต้องมี พี่ยึดหลักอยู่ข้อหนึ่งว่าถ้าเรารักใครเนี่ยเราก็จะบอกเขาไปเลย ฉันชอบแกนะ ฉันภูมิใจนะฉันดีใจนะที่มีแกอยู่ข้างๆ
ค่ะ
พี่รู้สึกว่าพอพี่ได้บอกออกไปแล้วพี่มีความสุข ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแกหายไป ฉันก็จะได้ไม่รู้สึกแย่ที่ยังไม่ได้บอก